สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะวิธีนะครับขึ้นสายนะครับตกปลาสวายคลองนะครับ น้ำไหลเบาๆนะครับนะ ที่ใช้ตัวแรกก็จะเป็นตะกั่วนะครับนะหนักประมาณ 20 กรัมนะครับนะ แล้วก็ตามด้วยลูกปัด 1 ลูกนะครับ ผมจะใช้ลูกปัดเล็กนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นะต่อมานะครับเราจะตามด้วย นี่เลยครับกิ๊บนะครับกิ๊บที่ใช้อยู่เป็นเบอร์ 2นะครับนะส่วนลูกหมุนนะครับลูกหมุนเป็นตัวถังเบอร์ 4นะครับนะ กิ๊บแบบนี้แข็งแรงดีนะครับ แล้วก็คล้อง แข็งมากนะครับมือแทบหลุดนะครับ <laughs> ดูดิ โอ้แข็งมากนะครับนี่แหละ ใช้ดีนะครับ นี้เราก็ ร้อยสายเลยนะครับ ผูกเลย นะ ใครจะดูคลิปนี้ก็ได้นะครับนะหรือว่า กลับไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับนะมีสอนไว้ให้หมดแล้วนะครับ ผูกก็จะเป็นงั้นนี้นะครับ อันนี้ก็จะร้อยเข้าหากันเลยนะครับ ปึ๊บ ก็จะจับให้เหมือนเลข 6นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ปั๊บ ผมก็จะวนไปสัก3รอบนะครับ3หรือ4ก็ได้นะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ อีกรอบก็ได้นะครับ4รอบนะ4รอบนี้ก็อยู่แล้วนะครับ มันก็ค่อยๆดึงนะครับให้เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็ดึงสายเมนนะครับ ดึงสายเมนเลยปึ๊บ จะเข้ามาอยู่ลักษณะนี้นะครับดึงให้แน่นนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะได้นะครับปลายสายนะครับ นี่ ที่เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เราก็ ทำสายหน้านะครับผูกชิ่งหน้านะยาว1ศอก2ศอกนะครับ หรือว่าจะวัดเป็นเมตรเป็นเซนก็ได้นะครับ ลองไล่ชิ่งดูนะครับนะเพราะ ปลาบางครั้งก็ไม่ได้กินติดหน้าดินนะครับนะลองไล่ชิ่งดูนะครับ40 เซน50 เซน60 เซนนะครับ80 เซนก็ว่ากันไปนะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ